ตลอดระยะเวลาที่นายกทักษิณเข้ามาบริหารประเทศ จนทำให้ประเทศชาติและประชาชนได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ จากผลดีของนโยบายต่างๆและได้รับความไว้วางใจอย่างท่วมท้นจากพี่น้องประชาชน ให้จัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากถึง2 ครั้ง นับเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการเมืองไทย ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ส่งผลให้ เกิดขบวนการทำลายล้างอย่างต่อเนื่องรุนแรง เพื่อหวังปิดฉากผู้ที่ได้ชื่อว่า นายกรัฐมนตรีของประชาชน และบ่อนทำลายระบอบประชาธิปไตยให้สิ้นซาก ป้ายสี เพื่อให้คนไทยเกลียดชัง เริ่มด้วยการปล่อยข่าวอันเป็นเท็จ กล่าวหานายกทักษิณว่าไม่จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อสร้างมลทิน สร้างกระแสความเกลียดชัง และยั่วยุให้คนไทยด้วยกัน แตกแยกกันเอง แต่ก็ไม่สำเร็จ จนนายกทักษิณ ตัดสินใจยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ และมีแนวโน้มสูงที่จะกลับมาเป็นนายกอีกสมัย ทำให้แผนการขับไล่นายกทักษิณของฝ่ายตรงข้าม จะยากเป็นทวีคูณ วางแผนลอบสังหารอย่างเหี้ยมโหด แผนการปลิดชีวิตนายกทักษิณถูกเตรียมการ ได้ลงมือหลายครั้ง แต่ยังไม่สำเร็จ คนกรุงเทพนับร้อยนับพันชีวิตไม่ต้องตายไป พร้อมแรงระเบิดสังหารโศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่จึงไม่เกิดขึ้น
แรงระเบิดจะมหาศาลรัศมีไม่น้อยกว่า1 กิโลเมตรจุดวิกฤตที่อยู่ใกล้ๆในระยะ50 เมตรนี่แหลกแน่นอน
ในที่สุด คดีคาร์บอมบ์ที่ถูกบิดเบือนมาโดยตลอด ได้ถูกเปิดเผยเมื่ออัยการศาลทหารกรุงเทพ ได้มีคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาเป็นนายทหารจำนวน3 นายจาก4 นาย รวมทั้งสิ้น4 ข้อหานับเป็นการยืนยันว่า คดีมีมูลจริง การลอบสังหารนายกทักษิณเกิดขึ้นจริงในประเทศไทย สังหารไม่สำเร็จก่อปฏิวัติรัฐประหาร 19 กันยายน พุทธศักราช 2549
คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งประกอบด้วย ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการเหล่าทัพ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีความเห็นร่วมกันว่าการบริหารราชการแผ่นดิน โดยรัฐบาลรักษาการที่ผ่านมา ได้ก่อให้เกิดความแตกแยกในสังคมไทยอย่างรุนแรงอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน
คปค.ประกาศยึดอำนาจ พร้อมทั้งฉีกรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ปี 2540 ทิ้ง ทั้งที่คนไทยส่วนใหญ่ และประชาคมโลก ไม่ยอมรับการปฏิวัติ เพราะไม่เพียงทำลายระบอบประชาธิปไตย ยังทำให้เศรษฐกิจของชาติเสียหายอย่างย่อยยับกว่า 2 ล้านล้านบาท อนาคตของประเทศที่กำลังเดินหน้า ต้องพังลงในเวลาเพียง1 ปี ยุบพรรคไทยรักไทย คำสั่งทำลายของการปฏิวัติคำวินิจฉัยยุบพรรคไทยรักไทยเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม เป็นไปตามเป้าหมายและเจตนารมณ์ของการรัฐประหาร 19 กันยายน ซึ่งในเวลานั้นคมช.คาดว่า หากปล่อยลงสนามเลือกตั้งเมื่อไหร่ พรรคไทยรักไทย ก็ยังจะชนะอย่างท่วมท้น เพื่อมิให้ไทยรักไทยกลับมาได้อีก จึงมีคำวินิจฉัยให้ยุบพรรค เพื่อปิดฉากไทยรักไทยชนิดถอนรากถอนโคนพร้อมตัดสิทธิทางการเมืองแก่กรรมการบริหารพรรคทั้ง 111 คน เจตนารมณ์ของการรัฐประหาร 19 กันยายน ได้บรรลุเป้าหมายไปแล้วขั้นหนึ่งและต่อมา กระบวนการตุลาการภิวัตน์ที่เข้มข้นนี้ จะถูกนำไปเช็คบิลคดีทุจริตต่างๆตามที่คตส.ชงเข้าสู่การพิจารณาของศาล เพื่อให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และบรรลุเจตนารมณ์ในขั้นต่อไป ตามธงที่ตั้งไว้ ตั้งคตส.ตั้งข้อกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรม หลังจากการปฏิวัติยึดอำนาจ คมช.ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบการกระทำอันเป็นความเสียหายต่อรัฐหรือคตส.ทำให้มีคดีที่ถูกฟ้องร้องตามที่คตส.รวมทั้งกลุ่มผู้สูญเสียผลประโยชน์ ตลอดจนพรรคการเมืองฝั่งตรงข้ามพยายามจะตั้งข้อกล่าวหาฟ้องร้องดำเนินคดีกับนายกทักษิณและครอบครัวเพื่อให้ได้รับความมัวหมอง ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง และต้องถูกตัดสินจำคุกในที่สุด อายัดทรัพย์ 76,000 ล้าน เงินที่หามาอย่างสุจริตคตส.มีมติให้อายัดทรัพย์สินทั้งที่สังคมต่างรับรู้ว่า นายกทักษิณเข้าสู่วงการเมืองในฐานะนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จจนเป็นที่ยอมรับในระดับโลกจึงมีทรัพย์สมบัติที่หามาได้โดยสุจริตก่อนเข้าสู่การเมือง และมีหลักฐานชัดเจน ที่สามารถพิสูจน์ได้ว่า ฐานะที่ร่ำรวยขึ้น มาจากมูลค่าหุ้นที่เพิ่มขึ้นตามสภาพเศรษฐกิจ โดยไม่ได้มีจำนวนทรัพย์สินเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด ทำให้คุณหญิงพจมานชินวัตรต้องโทษหนัก คตส.ยื่นคำร้องต่ออัยการสูงสุด เพื่อพิจารณาดำเนินการส่งฟ้องคดีต่อศาลอาญา ส่งผลให้นายบรรพต ดามาพงศ์ พี่ชายต่างมารดากับคุณหญิงพจมานชินวัตร และเลขานุการส่วนตัวคุณหญิงพจมาน เป็นจำเลยต่อศาลอาญาในความผิดฐานร่วมกันจงใจหลีกเลี่ยงการชำระภาษีอากรหุ้น จนถูกตัดสินจำคุก3 ปีโดยไม่รอลงอาญา สั่งจองจำทักษิณ2 ปี เหมือนอาชญากรแผ่นดิน ผลของคดีที่ดินรัชดา ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า นายกทักษิณ ตกเป็นเหยื่อทางการเมือง ที่ทำให้ดูเหมือนว่า นับจากนี้ เส้นทางชีวิตของนายกทักษิณ กำลังเดินไปในทางที่ฝ่ายต่อต้านต้องการแล้ว แต่ในทางตรงกันข้าม เส้นทางที่นายกทักษิณเดินมา และกำลังจะเดินต่อไป กลับได้สะสมชัยชนะเอาไว้มากมาย และมีเป้าหมายที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า คือต้องการเห็นคนไทยมีความสุข ประเทศชาติแข็งแกร่ง ท่ามกลางภาวะวิกฤตเศรษฐกิจโลกทรุดตัวรุนแรง รวมทั้งรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยให้คงอยู่ตลอดไป ต้องจากแผ่นดินเกิดหลังทุ่มเททำงานเพื่อคนไทยทั้งชาติ เวลา ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า นายกทักษิณ อาสาเข้ามาทำงานการเมือง โดยยึดมั่น และรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเท และรับอาสาพี่น้องประชาชน เข้ามาทำงานเพื่อบ้านเมืองอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย สร้างประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติและประชาชนอย่างมากมาย สมควรแล้วหรือ ที่จะถูกเอาชีวิต ถูกตั้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีจนต้องหนีภัยการเมืองไปจากแผ่นดินเกิด ทั้งๆที่ไม่ได้กระทำความผิด ถึงเวลาแล้วที่คนไทยผู้รักชาติ รักความเป็นธรรม จะลุกขึ้น เรียกร้องเพื่อทวงถามความถูกต้อง ร่วมกันนำความสงบสุข ให้กลับคืนสู่คนในชาติ และไม่ยอมให้ระบอบประชาธิปไตย สูญหายไปจากแผ่นดินไทย พร้อมหยิบยื่นความยุติธรรมที่แท้จริง ให้นายกทักษิณ คนดีของประชาชน
ผมจะเป็นกำลังใจให้ท่านครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ท่านสู้ต่อไปนะคะ
หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่